Rockstar แผงฤทธิ์เนาะ นี่ครับ หน้าตาทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับ ใบหน้าเพื่อนยิ้มเนาะพี่น้องนี่ครับ ร้านปันจีนยักษ์เยาวราชครับ นี่ด้านนี้เดินแทบไม่ได้พี่น้องเอ้ยร้านน้องกายน้องก้าวนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว นี่คือไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์เยาวราช ตรงนี้เดินไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับวันนี้แตกเรียบร้อย
พี่ครับเอาอะไรดีครับ พี่ครับสั่งได้เลยนะครับพี่
โอ้โห คนหลั่งไหลมาเที่ยวมาตามห้อย ป๊าด ด้านนี้เดินไม่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ
ขีดละเป็นพันหมดเนี่ย
Sorry แต่ด้านนี้ก็เดินไม่ได้ครับ นี่คือเยาวราชนะครับพี่น้อง คนกามาตามห้อยน้องลิซ่าเนาะ บาด วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ยเมืองนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าของวันนี้ก็ชาวต่างชาตินะครับ วันนี้คนหลั่งไหลมาตามรอย Rockstar เนาะ สุดยอดจริงๆครับตอนนี้เมืองไทยครับ น้องลิซ่าทำให้เยาวราชแตกครับวันนี้แตกของจริงครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆครับวันนี้ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มด้านนี้เดินแทบไม่ได้พี่น้องแต่ฝั่งตรงข้ามครับล้นหลามครับ นี่ครับคนก็หลั่งไหลมาตามห้อยเนาะ ด้านนี้เป็นลิเวอร์พูล นี่ครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ พี่น้องเอ้ยจักสิบรรยายได้เลยครับ ด้านตรงข้ามคนเต็มครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับด้านตรงข้ามนะครับ จะข้ามไปที่ซอยฝรั่งนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ FC เนาะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพามาตามห้อยเด้อครับ ตามรอยน้องลิซ่าเนาะ Rockstar ครับ สวยงามครับนี่ครับพี่น้อง นี่คือเยาวราชนะครับไชน่าทาวน์ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับข้ามได้แล้วครับ พี่น้องไอ้เบิร์นะครับด้านนี้คนก็เต็มครับนี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยผมตื่นเต้นครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ เต็มครับโอ้โหด้านนี้ครับ นี่ครับด้านนี้ก็ถ่ายคลิปนะครับ มาปุ๊บก็ถ่ายคลิปปั๊บครับ โอ้โห วันนี้แต่ของจริงครับคนก็หลั่งไหลมาตามห้อยเนาะ มาตามรอยน้องลิซ่า Rockstar ครับวันที่2เนาะ วันนี้กะ คือวันที่29ครับ เจ๊เข่งหมึกย่างครับ โอ้โหตรงนี้เดินแต่ไม่ได้ครับ <laughs> คนหลายครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:45 น.นะครับ แต่คนก็มาแล้วครับ สุดยอดจริงๆน้องลิซ่าเนาะเพิ่นก็มาถ่ายทำ MV อยู่ที่ไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชครับ ก็เลยทำให้คนทั้งโลกก็ต้องมาตามรอยครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เดินแทบไม่ได้นะครับหอดพูนครับ แต่มองพี่น้องเพื่อนไทย MV กับด้านหน้า โรงแรมไชน่าทาวน์สกาล่านะครับ ตอนนี้ก็ต้องไหลไปครับ นี่ครับถ่ายรูปปั๊บครับ <laughs> ถ้าค่ำก็นี่คนก็จะเต็มพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตอน6 โมงแลงกว่าๆเนาะ นี่ครับ ก็สวยงามไปอีกแบบครับ หลานทองหัวเส้งเฮงครับ ด้านนี้เป็นหัวเส้งหงเนาะ <laughs> หัวเส้งหง โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มด้านนี้เดินแทบไม่ได้พี่น้องเอ้ยดีครับ Rockstar แผงฤทธิ์เนาะ นี่ครับ หน้าตาทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับ ใบหน้าเพื่อนยิ้มเนาะพี่น้องนี่ครับ ร้านปันจีนยักษ์เยาวราชครับ นี่ด้านนี้เดินแทบไม่ได้พี่น้องเอ้ยร้านน้องกายน้องก้าวนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว นี่คือไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์เยาวราช ตรงนี้เดินไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับวันนี้แตกเรียบร้อย
สั่งได้เลยนะครับพี่หมวยอาครับพี่ครับเอาอะไรดีครับ พี่ครับสั่งได้เลยนะครับพี่
โอ้โห คนหลั่งไหลมาเที่ยวมาตามห้อย ป๊าด ด้านนี้เดินไม่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ
ตกขีดแล้วเป็นพันหมดเนี่ย
Sorry เดินแทบไม่ได้ครับ อันนี้เป็นแค่วันที่2ได้พี่น้องของการปล่อยซิงเกิลเนาะ ต่อไปชาวต่างชาติเพิ่นก็จะแห่มาครับแห่มาตามห้อยเนาะ รับรองว่าเมืองไทยนี่แตกแน่นอนครับ เมืองไทยก็ไม่มีปีการท่องเที่ยวนะครับ จะฝนตกแดดออก น้ำท่วมก็เที่ยวได้ครับเมืองไทยครับ น้ำท่วมก็ไปเที่ยวบุญแข่งเรือครับ นี่ครับพี่น้องไปนะครับ โอ้ยเนาะ ด้านนี้ก็กำลังหลั่งไหลมาพี่น้องนะครับ เป็นชาวต่างชาติครับนะครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์เนาะ สุดยอดสุดยอดครับนี่ครับ ด้านพูนครับเป็นไชน่าทาวน์สกาล่าครับ
เอาละครับอะไรครับจะได้ครับ
ตอนนี้บรรยายไม่ถูกนะครับ มันดีเจอนะพี่น้องมาเห็นชาวต่างชาติมาตามห้อยน้องลิซ่าเข้าก็ดีเจอครับพี่น้องนี่ครับ ปลื้มใจจริงๆครับ ก็ถือว่าน้องลิซ่าเพิ่นก็ตอบแทนคุณแผ่นดินเนาะ เพิ่นก็มาถ่าย MV อยู่ที่ ไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งมาปั่นจักรยานครับ <laughs> นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเมืองไทยเมืองเสรีภาพครับนี่ครับเป็นสาวฝรั่งมาปั่นจักรยานครับแบบชิลๆเลยนะครับแบบชิลๆครับ แบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ เมืองเสรีภาพเมืองแห่งความสุขครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บถ่ายคลิปปั๊บครับ แต่ด้านนี้ก็เดินไม่ได้ครับ Sorry Excuse me ด้านนี้ก๋วยจั๊บนายเอ็กต้องมาต่อแถวนะครับถ้าใครจะมากินร้านก๋วยจั๊บนี้ นะครับต้องมาต่อแถวนะครับพี่น้องอยู่ที่เยาวราชนาย อยู่ที่เยาวราชซอย9ครับ ร้านนี้ต้องมาต่อแถวนะครับ นี่ครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยผมดีเจออะไรครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ขอเชิญนะครับถ้าเผื่อว่างเนาะ ก็ขอเชิญมาตามห้อยเด้อครับ มาถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ มาถ่ายปุ๊บก็ขอให้อารมณ์โซเชียลปั๊บนะครับ แล้วก็จะทำให้คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ นี่ครับพี่น้องเบอร์นะครับ สุดยอดเนาะนี่ครับ ด่านพูนครับคือไชน่าทาวน์สกาล่าครับ โอ้โห สุดๆวันนี้ครับ นี่ครับ ร้านขนมปังปิ้ง ร้านเจ๊เฉิด ก็อร่อยครับเจ๊เฉิดครับ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊กีก็น่ากินครับ
สวัสดีค่ะ ร่วมแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมและพัฒนา
นี่ครับ มุมนี้แหละครับที่น้องลิซ่ามาถ่าย MV ครับ ด้านหน้าโรงแรมไชน่าทาวน์สกาล่าครับ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ครับ เอ๊ใครมาบังกล้อง เอ๊ บ่าวศูนย์นี่เอง <laughs> นี่พี่น้องนี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้คือทางมาลายที่น้องลิซ่ามาถ่าย MV นะครับนี่ครับ โอ้โหด้านพูดก็คือไชน่าทาวน์สกาล่า โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ วันนี้สุดๆวันนี้สุดๆครับ ไชน่าทาวน์สกาล่า ตอนนี้คนก็หลั่งไหลมาเนาะหลั่งไหลมาถ่ายรูปครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ นี่คือทางม้าลายครับนี่คือทางม้าลาย นี่พี่น้องนี่คือของแท้นะครับนี่ครับ <laughs> นี่คือทางม้าลาย พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ตอนนี้คนก็มาตามหอยที่ทางม้าลายเนาะนี่ครับ เป็นทางม้าลายที่น้องมาถ่าย MV ครับ นี่ครับพี่น้อง Lisa Rockstar เนาะตอนนี้ก็ทำให้เยาวราชแตกเรียบร้อยครับ สวยงามครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ครับ ฮะ งามเด้ครับไชน่าทาวน์สกาล่า <laughs> ต่อไปทางมาลายนี่ก็จะฮอตครับ คนก็จะหลั่งไหลมาตามห้อยแล้วก็มาถ่ายรูปครับ โอเคนะพี่น้อง ต่อไปก็จะขอพาเดินหลบคืนนะครับ หรือว่ากลับไปครับ เมื่อกี้ก็เจอบ่าวศูนย์ครับ บ่าวศูนย์แซวแนลครับ บ่าวศูนย์ซีโร่ครับ วันนี้แตกของจริง วันนี้คนหลายเพิงพี่น้องหลายเพิงหรือว่าหลายจริงครับ นะครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับ <laughs> มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ ได้มาทั้งทีเนาะ ก็ขอเก็บภาพ ฝาก FC อย่างเต็มที่ครับ นี่ก็คือภาพแห่งความภาคภูมิใจ ภาพแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติเนาะพี่น้องนี่ครับ
สวัสดี
นี่ครับ งามเด้ครับ sorry ตอนถ่ายคลิปนี้บอกนั้นเหงื่อแตกนะครับ แต่ก็ซุกเจอซุกใจเนาะ โอ้โห วันนี้สุดๆวันนี้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับ บ่ายร้านทองเนาะร้านขายทองหัวเส้งเฮง แต่ถ้าร้านอาหารก็ หัวเส้งหง <laughs> FC บอกนะครับ ก๋วยจั๊บนายเอ็ก นี่เป็นสาวฝรั่งเพิ่นก็มาตามห้อย <laughs> เป็นสาวฝรั่งมาตามห้อยน้องลิซ่าครับ สุขใจจริงๆจนบรรยายไม่ถูกครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะพี่น้องวันที่29เลขก็สวยงามครับแล้วก็เป็นวันเสาร์ครับวันนี้ฝนก็ไม่ตกครับ คนก็หลั่งไหลมากครับ วันนี้วันที่29นะครับ ตอนถ่ายคลิปนี้คิดว่าถึง50 ล้านวิวเนาะ Rockstar เนี่ยครับ โอ้โหเหงื่อแตกแล้วครับ วันนี้เหงื่อไหลแล้วครับ นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาว มาเจอบ่าวซาตีเป็นยูทูบเบอร์ซื้อดังครับเพิ่นกระเซอร์สงสางเซอร์สาง พี่น้องเอ้ยนี่ครับผมดีเจออะไรครับ มาเห็นแล้วก็จักสิบรรยายนั่นเลยครับหรือว่าไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนนะครับ
ช่วยกระตุ้นยอดขายหรือมาเดินเฉยๆก็ไม่รู้นะ
ใช่ไง
มาเดินเฉยๆ
โอ้โหพี่น้องเบนนะครับ
ดีครับ
วันนี้ก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์จากสปป.ลาวครับ <laughs> เดินชนกันเลยครับวันนี้ <laughs> มาปุ๊บถ่ายรูปปั๊บพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ใบหน้าทุกคนก็มีแต่ความสุขเนาะนี่ครับพี่น้อง วันนี้สุดๆวันนี้ ด้านนี้ก็เดินไม่ได้ครับนี่ครับ งามดีครับ บ่าวนัดคงเดินไปไม่ไหวพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้คนเต็มครับคนเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ สงสัยต้องเดินกลับคืนครับ ป๊าด ด้านนี้ คนเต็มครับพี่น้องนี่ครับ คนหลั่งไหลมาตามห้อยเนาะมาตามรอยน้อง Lisa Rockstar ครับโอเคนะพี่น้อง เดินไปไม่ไหวครับ ขอลาขอลา <laughs> ด้านนี้กับฝรั่งครับหล่อมากครับ <laughs> ใครเนาะครับ ฝรั่งฝรั่ง <laughs> หนีแค่วันที่สองนะครับพี่น้อง หนีแค่วันที่สองของการปล่อยซิงเกิลนะครับ ต่อไปคนก็จะแห่มานะครับ นะครับ ไม่อยากนึกภาพเลยเมืองไทยนะครับ น้องเพิ่นโด่งดังแล้วน้องเพิ่นก็ไม่ลืมบ้านเกิดเนาะ เพิ่นก็มาถ่าย MV อยู่ที่เมืองไทย ก็ถือว่าเป็นการโปรโมท เรื่องการท่องเที่ยวเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้บรัดเดินไม่ไหวครับ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> ป๊าดด้านนี้ก็หลั่งไหลมาพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ มาปุ๊บถ่ายรูปปั๊บครับ โอเคนะครับ ถ้าผู้วางก็ต้องขอเซิร์นเด้อขอเซิร์นมาเที่ยวที่เยาวราชครับ มาตามรอยน้องลิซ่าครับ นี่ครับ Lisa Rockstar วันที่2นะครับ ของการปล่อยซิงเกิลครับ โอ้โห
ตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ ก็
อ๋อพี่น้องไปนะครับ คนก็หลั่งไหลมาครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำบายดีเด้อสวัสดีครับ Welcome to Thailand โอ้โห สุขใจจริงๆ